คือผมมองว่ามันเป็นเรื่องอันตรายมากแล้ว คือ ตอนกลางคืนเวลาขับกลับมาก็คือเห็นเลยว่ามันอันตรายจริงๆคือเขา
ปกติเราขับมาหลายทางเราไม่มีอะไรแต่ตอนนี้มันมีอะไรขับมาอาจจะชนได้
ใช่คือมันเป็นถนนไงพี่ถนนสาธารณะแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่รถเล็กต้องใช้งานอยู่แล้ว
แล้วมอเตอร์ไซค์ วิ่ง
คือมันไม่น่าจะเป็นการตัดสินใจที่มาจากหน่วยงานราชการได้คือเขาควรจะมีความ เขาควรจะมีวิจารณญาณในการตัดสินใจทำอะไรแบบนี้ได้มากกว่านี้ครับคือ
อืม
เขาแก้ปัญหาด้วยการเอา เอาไฟนีออนมามาปิดขวางไว้มาปิด
ให้เห็นว่า
มาเห็นให้เห็นว่ามีเสาขวางถนนอยู่ ซึ่ง ผมคิดว่ามัน
รถใหญ่ก็ยังหลบไงเห็นปะ
มันไม่ make sense เท่าไหร่ครับ มันจะเกิดอุบัติเหตุได้
คือคือคือ คือเวลารถมาตรงเสานี่เขาต้องเบี่ยงไปทางโน้นทุกคันเห็นไหมทุกคันต้องเบี่ยงไปกินเลนเขาฝั่งโน้น
ใช่พี่คือผมเข้าใจรถยนต์อ่ะมันรถใหญ่อ่ะมันอยู่ในเลนของมันแต่รถเล็กอ่ะผมสงสารมากเลย
ครับ
คือเขาเขาถูกแย่งพื้นที่ไปโดยที่มันไม่ใช่เหตุผล ไม่ใช่เหตุผลอันควรอ่ะพี่เออนั่นแหละครับผมก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วผมคิดว่าผมจะไปร้องเรียนแต่ คือมันมันก็ไม่ได้ไปร้องเรียน
เอ่อ วันนี้ประมาณสักบ่ายสองผมจะไปพบผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
โอ้ดีมากเลยครับพี่
ก็ขอคลิปหน่อยก็ได้ครับหรือว่าไปพร้อมกันก็ได้ผมก็ได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ไลน์ไอ้ไลน์หรือ Facebook ผมไปก็ได้เอาคลิปผมที่อยู่ในใน feed แชร์แชร์เลยก็ได้นะ
อ่าได้ได้